สวัสดีค่ะ เราเจอกันใน EP 2 เรื่องไม้หันอากาศทั้ง 5 ฉันเดินทางไปต่อว่าพระเจ้าว่าเหตุใดจึงสร้างพวกเราขึ้นมาให้อยู่ในโลกอันมืดมิด พระเจ้าก็ตอบว่า เราได้ให้ไม้หันอากาศกับมนุษย์ไปแล้ว มนุษย์ไม่ยอมหันมันขึ้นสู่ท้องฟ้าอันงดงามเอง ฉันนึกเถียงอยู่ในใจ พวกเราใช้มันแล้ว มันอยู่ในคำว่าฉันนี่อย่างไร พระเจ้าตอบสวนทันที อย่างนั้นเขาไม่เรียกว่าใช้ คราวนี้ฉันออกเสียงเถียงออกไปเลย แต่มันก็ทำให้คำว่าฉันเป็นฉัน นั่นอย่างไร มนุษย์ก็เป็นเสียอย่างเนี้ย เอะอะอะไรก็อ้าง ฉันต้องเป็นฉัน พระเจ้าส่ายหน้า เราให้ของวิเศษมนุษย์ไป5อย่าง ไม้หันอากาศทั้ง5ที่จะทำให้พวกเจ้าได้มองเห็นท้องฟ้าอันงดงาม ขณะที่ฉันกำลังคิดตาม พระเจ้าก็พูดต่อ ของวิเศษอย่างแรกคือฝัน ฝันเหรอ ฉันเริ่มนึกออก ฉันเคยใช้มันบ้างบางครั้ง ฝันทำให้พวกเจ้ามองเห็นในสิ่งที่เจ้ายังไม่มี ได้ยินเสียงในสิ่งที่เจ้ายังไม่มี ได้เป็นในสิ่งที่เจ้ายังไม่ได้เป็น พระเจ้าคงเห็นฉันพยักหน้า จึงพูดต่อ อย่างที่สองคือบัน ท่านหมายถึงบากบั่น ฉันถาม ใช่ พวกเจ้าต้องใช้ไม้หันอากาศตัวนี้เพื่อทำให้สิ่งที่เจ้าฝันเป็นจริง พระเจ้ายิ้มแล้วพูดต่อ ของขวัญตัวที่สามคือขวัญ ฉันคิดตาม กำลังใจนั่นเอง มันสำคัญมากนะ มันจะทำให้พวกเจ้ามีแรงบากบั่นได้สำเร็จ มันเป็นสิ่งที่พวกเจ้าต้องให้กันและกัน ท่านให้พวกเรามา แล้วให้พวกเราให้กันและกันอีกที ฉันทบทวนความคิด เจ้าเข้าใจถูกแล้ว พระเจ้าตอบ ของวิเศษอย่างที่สี่ ขัน พระเจ้าพูดต่อ อะไรนะ ท่าน ขัน ฉันกำลังคิดเล่นๆว่า พระเจ้าคงไม่ได้หมายถึงภาชนะตักน้ำอะไรนั่น ฉันหมายถึงอารมณ์ขัน พระเจ้ายิ้มอีก เมื่อกี้เจ้ากำลังมีอารมณ์ขัน แล้วอารมณ์ขันเป็นของวิเศษได้อย่างไร ฉันยังไม่เข้าใจ ไม้หันอากาศตัวนี้จะทำให้มนุษย์มีความสุขในสิ่งที่ตัวเองมี มีความสุขในสิ่งที่ตัวเองเป็นอยู่ ฉันยิ้ม นึกออกทันที ไม่ว่าจะอยู่ในสถานะไหน ยากดีมีจนเพียงไร อารมณ์ขันทำให้มนุษย์หาความสุขได้ในสถานะนั้นจริงๆ แล้วไม้หันอากาศตัวที่5ล่ะ ฉันถามต่อ ปัน พระเจ้าตอบสั้นๆ โลกจะหายจากความมืดมิดเมื่อพวกเจ้าได้สิ่งที่เจ้าอยากมี แล้วแบ่งปันออกไป ฉันเดินทางกลับมาจากพระเจ้าโดยลืมถามไปว่าของวิเศษ5อย่างที่พระเจ้าให้เรามา ถ้าใช้หมดแล้วจะทำยังไง แล้วฉันก็ได้ยินเสียงเบาๆอยู่ข้างในหู ไม้หันอากาศทั้งห้านี้ใช้เท่าไหร่ก็ไม่มีทางหมด หนำซ้ำยิ่งใช้ก็ยิ่งเพิ่ม จบแล้วนะคะ ไว้เจอกันใน EP ถัดไปนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ เจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ